Rich Nail สวัสดีค่ะ เคสนี้ตามมาจาก YouTube นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้ขบไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าตรงซอกเล็บจะดำๆนิดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันเหมือนมันเหมือนเป็นน้ำ เป็นแบบน้ำขังข้างในอ่ะ
ไม่ลูกค้าไอ้นั้นเอาสาหร่ายมาหรือเปล่า
<laughs> มันเหมือนเป็นน้ำที่มันขังอยู่ข้างใน ที่พี่ว่า ไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นสีดำๆอ่ะหยิบตัดออกเลยนะคะลูกค้า แล้วเดี๋ยวเราค่อยเสริมด้วยอะคริลิกเนาะ
อันนี้ชัดเนาะ
ชัดไหม
ชัด
ชัด วันหลังก็เอามานั่งแต่ตัวนี้นะ
อือฮะ
อันนี้เสียงนอกร้านนะคะ ไม่ใช่เสียงในร้านนะคะ
เสียงในร้านดังกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ <laughs>
ยื่น
อันนี้เป็นหนัง เจ็บไหมคะลูกค้า เจ็บนะ
อ่ะแล้วพี่เอากรรไกรไหนตัด
ไหน
แล้วพี่เอากรรไกรไหนตัด
ก็นั่นไงมันมีอยู่ เดี๋ยวเหลืออีกชุดหนึ่งไง เหลือครบเลย เหลือทั้งตัดหนังแล้วก็ตัดเล็บ นี่ขอตัดข้างเล็บออกนิดนึงนะคะ มันดำดำ เดี๋ยวพอกิ่งเสร็จแล้วกิ่งก็ลงมาต่อเล็บให้ลูกค้านะ สองเล็บ ไม่ทาค่ะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บอ่ะ
หนิงไม่เจ็บใช่ไหม <laughs> พี่เอานี้ออกนะ
อือฮึ ดึงส้นไม่แตก
จะพยายามไม่ให้มันเลือด
อืม
ขาดว่ะเธอ
มันเป็นตะไคร่อะ
ใช่มันขาด เอาเล็บออกก่อนดีกว่าค่อยเอาหนังออก วันนี้ทำขนมมาให้ชิมด้วยนะ คนละชิ้น
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมปัง
อ๋อไอ้นั้นใช่ไหมใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ขนมปัง
ใช่
มีกี่ชิ้นคะ
มีคนละชิ้นค่ะ แล้วก็คนละครึ่งแบบรัฐบาลนะ
โอเค
อืม
ทำไมมันดำอ่ะ
น่าจะนานานได้ยังเป็นนานได้ยังคะ
มันเพิ่งมาเป็นได้ไม่ถึงเดือนนะคะที่ดำๆก็งงเหมือนกันว่าทีแรกก็คิดว่ามีอะไรหลุด
แต่ทีเนี้ย ตรงเนี้ยมันดำอ่ะ ก็คือข้างในตรงเนี้ยมันมันเป็นโพรงนะคะ ลูกค้า ด้านข้างอ่ะ ตรงเนี้ยมันเป็นโพรง มันเหมือนกับน้ำมันเข้าไปขังอยู่อะนะ
อืมเข้าใจแล้ว
ที่เขาเรียกตะไคร่ตะไคร่อ่ะ
ถึงขั้นขึ้นตะไคร่กัน
<laughs> คือแบบมันพอมันเป็นโพรงเสร็จใช่ไหมพอน้ำมันเข้าไปอ่ะ แล้วเราไม่ได้เป่าให้มันแห้งอะค่ะ แล้วมันก็อยู่แบบนี้ตลอดมันก็เลยออกเขียว
แถวบ้านลูกค้าน้ำท่วมมันไหมคะ
ๆ <laughs>
ไม่มีเนาะ อืม
ต้องบอกว่าบ้านอยู่ในเมืองบาดาลอย่างเงี้ยนะ
อื
อ่า
ม
ก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น
แต่เพิ่งเป็นใช่ไหมคะลูกค้าโอเค เดี๋ยวบอกวิธีให้กลับไปแช่นะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่งเป็นมันยังรักษาทัน ยังคันอยู่ไหม
สบายแล้วค่ะรู้สึกโล่ง
ขอดูอีกทีหนึ่ง
ถ้าเราตัดตรงที่ดำๆออกจนหมดไม่ได้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเมื่อกี้ลองเอา
ใช่ไหม
pusher แตะแล้วลูกค้าสะดุ้ง
อืม
ก็แสดงว่าลูกค้าเจ็บ
ยังติดเนื้ออยู่
ใช่ ลูกค้าเจ็บ ถ้าลูกค้าเจ็บเราก็จะไม่ทำเพราะเดี๋ยวของแกระบม
มีใครจะสละสิทธิ์บ้างไหม
เรื่อง
ขนมปังอะบอสหนึ่งยังไม่จบเรื่องขนมปัง
โอ้เธอไม่ต้องกลัวชิ้นมันใหญ่อยู่ ได้คนละคำเนี่ยแหละ
อ่ายิ่งบอกว่าคนละครึ่งเนี้ย
พอ พอดีคำอ่ะกำลังเข้าปากเลยอ่ะ
เนื้อไม่ต้องกัดอยู่
แต่ถ้าอร่อยพรุ่งนี้ก็สั่งนะ
<laughs> การตลาดอีกแล้วชิ้นละห้าบาท
<laughs> ชิ้นละห้าบาทเดี๋ยวรวย
ขนมปังห่อชีส
ชีสด้วย ชีสลืมเลยเด้อ
อ่า บอสบอสถือกล้องก่อนได้ไหมเดี๋ยวเด็งไปชิมกัน
<laughs> พี่พี่ว่ามันมันน่าจะไม่ยืดแล้วแหละ เพราะว่าพี่พามันไปนวดมาด้วยสองชั่วโมงอ่ะ
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ เรามีไมโครเวฟ
อืม ตรงนี้เป็นหนังนิดนึงนะ เดี๋ยวยีเอาหนังออกให้อีกนิด ตรงนี้เจ็บไหมคะลูกค้า เจ็บคันๆหรือว่าเจ็บเลย
คัน
เจ็บคัน
เนื้อเขาหุ้มขึ้นมา
ๆ ถ้าหยีขอตัดตรงนี้ออกนิดนึงลูกค้าจะเจ็บไหม ขอดูอีกทีนะ
ตรงไหนลูกค้าถามตรงไหน
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้แต่กรรไกรพี่ไม่ได้
ใช่
<laughs> เดี๋ยวตัดหนังบิน ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กรรไกรพี่อาได้ไหม
ได้ได้ อันนี้ตัดเล็บแล้ว ได้ไหม
เอาเลยค่ะ
อันนี้อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ลูกค้าคันก็ได้นะ
เจ็บหรือคันคะ
สองอย่างรวมกัน
เจ็บเจ็บคันคันรู้สึกดีใช่ไหม ทนได้เนาะ อันนี้ในส่วนที่มันเป็นดำๆนะ
ตกลงดำหรือเขียว
มันทั้งดำทั้งเขียวเลยเธอเธอดูดี
ไม่แน่นะอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้
ๆ ใช่ มันเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะเชื้อราไหมอะแต่ว่า
อืม
มันยังไม่ไม่ไม่หนักไง เพราะว่ามันไม่มีกลิ่น
เรา เราเราส่งชิ้นเนื้อนี้ไปตรวจได้ไหม
<laughs> เนี่ยมันไม่มีกลิ่น
อืม
แต่ถ้าเริ่ม
มันมันเป็นไม่นานไง
ใช่แต่ถ้าเริ่มมีกลิ่นแล้วอ่ะมันจะหนักกว่านี้ เนื้อเนื้อด้านข้างจะยุ่ยเลยแหละ
อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ลูกค้าตัดสินใจมาหาเราก็ได้นะ
อืมใช่ เจ็บไหมคะ
นิดนึง
นิดนึงเนาะนิดนึงนะมันเป็นเล็บตรงนี้
อืม
นี่เห็นไหมมันเป็นดำดำ
ใช้คำว่าหายใจ